สวัสดีวันศุกร์ครับ เย้
ใจอ่อนแมทธิวอยากมีลูกคนที่สาม ปอกปิยธิดาขอบคุณโอกาสได้รับละครหลายช่องบอกยังไม่คิดเกษียณตัวเอง ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันหยุดด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Pop News Daily วันหยุดเราไม่หยุดอูเอมประจำที่
ถูกต้องนะคะเรื่องกันที่ข่าวแรกดีกว่าเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์กันบ้างดีกว่านะคะไหนๆพี่อูบอกแล้วว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเอ็มเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้มี
ฮะ
plan ไปไหน
วันหยุดแต่วันนี้เลย
ตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะคะถ้าไม่ได้ไหนถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านค่ะดู
ใช่ ครับ
Cinema Hits กับเราดีกว่านะคะบ่ายโมงยี่สิบเราจะขนภาพยนตร์ดีๆมาฝากกันแบบนี้แหละ
อืม ครับ
ทุกสัปดาห์เลยนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้ค่ะเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Gone in sixty Seconds นะคะหกสิบวิรหัสโจรกรรมอันตราย
โอ้ชื่อเรื่องนี้มันเข้ากับชีวิตเราเหลือเกินนะฮะ
โอ้โห
เงินเดือนออกมันอยู่ในบัญชีเราได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีจริง
นึกว่าพี่อูบอกว่าช่วงนี้อยากจะไปโจรกรรมใครเขานะคะ
ๆไม่ฮะไม่ฮะ ไม่ฮะ
เรื่องนี้นำแสดงโดยนิโคลัส เคจนั่นเองนะคะว่าด้วยเรื่องราวของยอดนักขโมยรถระดับตำนานค่ะพวกคลั่งรถขนาดแท้นะคะไม่ว่าคุณจะใช้ล็อกหรือว่าสัญญาณการขโมยใดๆนะหรือว่าแม้แต่ตัวล็อกพวงมาลัยมั่นใจได้เลยนะว่ารถของคุณหายแน่นอนนะคะอย่างไร้ร่องรอยภายในหกสิบ
ครับ รถไม่หายเหรอ หายกัน ครับ
วินาทีนะคะและเขาเนี่ยจะต้องขโมยรถอีก ห้าสิบ คันสุดท้ายเพื่อแลกกับชีวิตของน้องชาย
อืม
จะสนุกขนาดไหนจะลุ้นขนาดไหนนะคะติดตามให้ดีเลยพรุ่งนี้บ่ายโมงยี่สิบนั่นเองค่ะ
เรื่องบู๊เรื่องแอคชั่นนี่ไว้ใจปากเคชได้เลย
ถูกต้อง
นะครับ เพราะว่าเล่นถึงมากผมติดตามเขาตั้งแต่น่ะ Taken น่ะที่แบบลูกหายแล้วไปตามลูกอ่ะ
แสดงว่าเขาจะเล่นหนังแนวนี้มาตลอดนะเพราะว่าเล่นแล้วมันแบบเออมันถึง
ใช่ มันถึง ถูกต้องนะครับอ่ะไปดูกันต่อที่บ้านนี้หน่อยนะฮะสำหรับคุณแม่ลีเดียและก็คุณพ่อแมทธิวนั่นเองคือบ้านนี้เนี่ยเขาก็ทำยูทูบเบอร์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทีนี้เนี่ยผมก็ดูคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube ดูแล้วก็ใจหายเหมือนกันเป็นคลิปที่น้องดีแลนเนี่ยอุ้มน้องเดมี่อยู่แล้วก็อยู่ดีๆก็คือเหมือนอาจจะหลุดมือนะ
อุ้มอุ้มอุ้ม คือเอ็มว่าหลุดมือแหละ
นะแล้วน้องเดมี่แป๋วแหววของเราก็ปุ้มลงไปในน้ำนะฮะ
ค่ะ
ก็เนี่ยคุณพ่อแมทธิวก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับโชคดีที่แบบว่าก็อุ้มขึ้นมาได้ทันน้องเดมี่ก็ไม่ร้องสักแอะเหมือนกัน
แต่ดูน้องดีแลนก็ตกใจเหมือนกันนะเขาก็แบบเข้าไปแบบเหมือนจะแบบเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตกใจ ใช่แต่ว่างานนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาชื่นชมคุณพ่อแมทธิวนะที่ไม่มีการต่อว่าน้องดีแลนเลยถึงแม้ว่าจะหลุดมือทำน้องเดมี่หล่นลงไปในน้ำก็ตามแต่นะครับคือคุณพ่อก็คุยด้วยเหตุผลให้เข้าใจนั่นแหละนะครับแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนงานนี้พี่แมทธิวบ่นอุบว่าอยากจะมีทายาทคนที่สามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม เอาอีกเหรอ
มีการสะกิดพี่ลีเดียแล้วแม่ แล้วแม่เอาแม่อย่างนี้นะครับพี่ลีเดียบอกพอก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ยอมใจอ่อนแล้วนะฮะรู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยมีลูกสองคนก็เพียงพออยู่แล้วที่สำคัญเรื่องของร่างกายด้วยไงตอนนี้พี่ลีเดียบอกไม่น่าจะไหวแล้วเพราะว่าผมเคยฟังคลิปสัมภาษณ์เหมือนเขาบอกว่าเขากลัวว่าถ้ามีคนที่สามมาเนี่ยมันจะแบ่งความรักกันลำบากเพราะอย่างน้อยตอนนี้เรื่องของการดูแลอ่ะคนหนึ่งอุ้มน้องดีแลนคนหนึ่งอุ้มน้องเดมี่ถ้ามีคนที่สามเนี่ยจะอุ้มกันยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ต้องสองมือคุณแม่อาจจะต้องแบบสองมือกระเตงกันไป
ก็คือกระเตงกันไปนะฮะมันอาจจะฝืนเกินไปนิดนึงอ่ะฟังเสียงคุณลีเดียซะหน่อยฮะ
ค่ะ
เดียมาเห็นในคลิป <laughs> ตอนนั่งตัดต่อถึงค่อยเห็นว่าอ้าวลูกจมลงไปในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พ่อเขาก็ไวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรแล้วดีที่เดมี่เขาไม่หายใจเข้าไปตอนแบบลงไปในน้ำพี่แมทเป็นคนใจเย็นนะคะแล้วเขาก็เหมือนเขาก็จะมีวิธีการเลี้ยงลูกในสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเขาเชื่อว่าการทำโทษการดุอะไรเยอะไปบางทีอาจจะสู้แบบการคุยด้วยเหตุผลอธิบายอะไรเงี้ยอาจจะ work กว่าตลอดเวลา ตลอดเวลาจะอยากได้คนที่สามอะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่ไหว <laughs> เหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าคือตอนนี้สองคนกำลังดีเพราะว่าอย่างดีแลนก็ไปกับพ่อได้เด็กก็ดูเดมี่ได้ก็คือแบบคนละคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าครบแล้วด้วยชายหญิง
ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะไม่แน่อีกสักปีสองปีพี่ลีเดียอาจจะใจอ่อนก็ได้คุณอู๋
ใช่ อาจจะเปลี่ยนใจได้
ใช่ไหมก็อยากอาจจะอยากมีคนที่สามคนที่สี่ไปอีก
นี่แต่ช่วงนี้ผมยอมรับว่าผมเนี่ยเวลาไถ ไอ จี ไถ Facebook หรือแม้กระทั่งเปิดดูใน
ค่ะ
YouTube เนี่ย
อืม
มักจะเจอหน้าน้องเดมี่เป็นไปได้ว่าเบ้าหน้าลูกผมอาจจะได้น้องเดมี่ก็ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้เขาพี่ลีเดียเขาเป็นลูกครึ่ง
อ๋อเหรอ
คุณอ่ะไม่ใช
เขาเรียก่ว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานจริงๆนะเออ
ถูกต้องนะคะอ่ะ ก็ติดตามกันต่อว่าจะมีคนที่สามคนที่สี่หรือเปล่านะคะเราไปต่อที่เรื่องราวของคุณป๊อกปิยธิดาดีกว่าตอนนี้เห็นว่าพี่ป๊อกเนี่ยเขาเล่นละครอยู่หลายช่องมากๆแล้วก็บอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้จากผู้ใหญ่ค่ะเขาก็บอกว่าขอบคุณนะที่ทุกคนยังติดตามแล้วก็ชื่นชอบในตัวละครเขาอยู่นะคะเธอบอกว่าไม่มี
ครับ ถูก อืม ครับ อืม
limit เลยนะไม่ได้คิดว่าจะเกษียณอายุเท่าไหร่ไม่มีเวลาเกษียณของตัวเองค่ะเพียงแต่จะรับเรื่องละครในบทที่ตนชอบเท่านั้นบอกถ้าอนาคตไม่มีบทที่อยากเล่นเนี่ยก็คงไม่รับแล้ว
ก็ไม่ทุกช่องค่ะไม่ทุกช่องแต่ว่าเลือกเลือกค่ายที่เรา ทำงานด้วยแล้วสบายใจมากกว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงว่ามันจะไป on air ที่ช่องไหนแต่ว่าเราเลือกทีมงานมากกว่าค่ะ
หลายคนบอกว่าเหมือนช่วงนี้แบบได้เห็นพี่ป๊อกแบบหลายๆบทบาทด้วยอะไรแบบเนี้ย
ก็ผมทำงานก่อนค่ะก่อนที่จะ รับไม่ไหว <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรา งานที่เราเลือกทำเนี่ยก็เป็นงานที่เรารักเราชอบอยู่แล้วก็ไม่ได้เน้นปริมาณค่ะไปเรื่อยๆค่ะจะเกษียณต่อเมื่อ ไม่มีเรื่องที่เราชอบเราก็จะหยุดไม่เคยเล่นเป็นพระเอกเลยจริงๆชีวิต ใครใครจะเคยเล่นเป็นพระเอก
อยากเล่นเป็นอะไรนะคะพี่ป๊อก
พระเอก
พระเอก
มันจะยังไง สลับร่างไหมฮะซีรีส์วายทั้งเรื่อง ก็สลับสลับอะอะไรนะ Why ใช่ไหม Why Why you like that?
ก็ยังไม่เคยเล่นเล่นเป็นพระเอกตอนแรกเราฟังเราก็งงๆเหมือนกันนะแล้วว่าพี่ป๊อกก็รับมาทุกบทบาทแต่ก็จริงนะยังไม่เคยเห็นเลยวันหนึ่งอาจจะได้เห็นพี่อู๋เลือกงานนะตอนนี้ถ้ามีติดต่อเข้ามา
ครับ เอ่อช่วงนี้ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับรับหมดไม่ว่าจะแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ บท
New Normal กำลังมานะแล้วก็โอ้ยหลังจากที่มีข่าวเมื่อวานไปนะฮะช่วงนี้เราก็ต้องกลับมาตั้งการ์ดกันอีกครั้งหนึ่งงานเนี่ยเอ่อหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องเข้มงวดกันมากยิ่งขึ้นนั่นแหละ
ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะมีการแพร่ระบาดแต่ก็หวังนะว่าจะไม่เกิดขึ้นในประเทศของเรา
นะครับ ครับผมโอเคไปดูกันต่อที่เรื่องราวของวงการภาพยนตร์นะฮะมู่หลาน
อันนี้ก็ดราม่าไม่แพ้กันเหมือนกันนะ
คือจริงๆดราม่ามู่หลานเนี่ยมีมานานมากแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยที่แบบว่าเอ้ยเลือกตัวนักแสดงมาบ้างเรื่องของการถ่ายทำเรื่องของบทบาทนะครับอ่ะคืออย่างนี้วันนี้เนี่ยเราจะได้ดูกันแล้วในโรงภาพยนตร์ใช่ไหมสำหรับมู่หลานประเทศไทยนี่คือเอาเข้าโรงฉายแต่ว่าทางฝั่งของอเมริกาทางฝั่งของแคนาดาเนี่ยที่เขามีแพลตฟอร์ม
ค่ะ อืม
Disney Plus เนี่ยที่มันคล้ายๆกับ
ค่ะ
Netflix น่ะต้องดูที่บ้านนะฮะคือปกติแล้ว Disney Plus เนี่ยมันต้องเสียเงินรายเดือนอยู่แล้วเดือนละสามร้อยบาทปรากฏว่าดิสนีย์บอกว่าใครอยากดูมู่หลานหรือต้องจ่ายอ้วอีกเรื่องละเก้าร้อยบาทคราวนี้ก็เลยกลายเป็นดราม่าว่าเฮ้ย
อืม โอ้โห
ชาวเน็ตเขาเสียตังค์แล้วอ่ะรายเดือนอ่ะทำไมยังต้องเสียอีกเก้าร้อยบาทเท่ากับ
ไม่แต่ถ้ามองอย่างนี้พี่อู๋ Disney Plus เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ที่ทำมาเพื่อแพลตฟอร์มของ
เออ
Disney
ครับ
รวมถึงภาพยนตร์เก่าๆของ Disney ถูกไหมแต่เนี้ยมันเป็นภาพยนตร์ที่เขาลงทุนสร้างเยอะมากๆ
อืม
และเป็นภาพยนตร์ใหม่ด้วย
แต่เก้าร้อยไม่แพงไปเหรอน้องเอม
แต่เขาก็เขาก็คิดว่าได้ดูไงได้ดูก่อนคนอื่น เพราะว่าประเทศไทยจริงๆเป็นประเทศแรกๆเลยนะที่เข้าฉายจีนก็ยังไม่เข้า
เอาเหรอ ครับ อืม
จีนเนี่ยจะเข้าอาทิตย์หน้าดังนั้นก็เลยมีดราม่าแบบโอ้โหทุกเรื่องเลย
เออแต่เป็นพี่เก้าร้อยพี่ก็ไม่ยอมเสียเท่ากับรวมๆแล้วถ้าสมมติพี่อยู่อเมริกาเนี่ยพี่ต้องจ่ายพันสองเพื่อให้ได้ดูมู่หลานอย่างเงี้ย
อันนี้มันก็เป็น
มันก็แอบแพงนะ
มันก็แพงแต่ว่าเอ็มก็ว่ามันก็เป็นความชอบส่วนตัวของบางคนไง
เออ อ่ะทีนี้เรื่องของดราม่าการเข้าฉายก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องของนักแสดงก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอย่างเมื่อกี้หลิวอี้เฟยผู้รับบทเป็นมู่หลานเนี่ยเธอเองโดนดราม่าเหมือนกันเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เธอเองออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองบอกว่า
ค่ะ อืม
สนับสนุนการใช้ความรุนแรงในการสกัดกั้นม็อบที่ฮ่องกงนี่ไงชาวฮ่องกงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะบอยคอตหนังเรื่องนี้รวมทั้งมีเรื่องของการตัดตัวละครสำคัญอย่างมังกรมูซูซึ่งเป็นมังกรที่แบบบางคนเรียกว่าจิ้งเหลนก็ได้อะนะในเวอร์ชั่นต้นตำรับนี่คือเขาเป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญมากๆคือชาวเน็ตบอกว่าตัดทิ้งขนาดนี้เปลี่ยนชื่อเหอะไม่ต้องเรียกว่ามู่หลานหรอก
นี่ไง ค่ะ ใช่ครับ <laughs> แล้วก่อนหน้านี้คือดราม่าเรื่องเพลงด้วยว่าจะไม่มีเพลง
ใช่
Reflection แต่ว่าล่าสุดค่ะเราได้ฟังกันแล้วนะเพลงประกอบละครก็ได้คริสติน่า
ฮะ
อากิเลราเลยค่ะมาร้องเพลง Reflection
อืม
ซึ่งถ้าย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเธอคือต้นฉบับ
อืม
ที่เด็กทุกคนต้องร้องตาม วันนี้ค่ะเธอกลับมาในเวอร์ชันสองพันยี่สิบ
ใช่
อีกครั้งหนึ่งใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อ่ะลองไปเปิดใน
ฮะ
YouTube ฟังเพลงดูก่อนละกัน
แต่พี่ฟังแล้วพี่รู้สึกว่ามันไม่เพราะเท่าเวอร์ชันแรกอันนี้ส่วนตัวนะ
จริงเหรอ
พี่รู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยคริสติน่าอากิเลร่าเธอรีบร้องไปหน่อยนึง
พี่อู๋อันนี้คือเวอร์ชันที่แบบนี่คุยกับพวกเพื่อนๆที่ร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นเวอร์ชันที่ไม่ต้องการให้ใคร
อ่า
cover
อะไร
เพราะมันยากเกินไป
คือลองตามยากเกินแต่พี่รู้สึกว่าเวอร์ชันเดิมเพราะกว่าด้วยความที่เพลง
ค่ะ
Reflection เนี่ยส่วนเพราะมันก็อยู่ที่ดนตรีเหมือนกันนะฮะคราวนี้เนี่ยมันมันออกแนวเปลือยๆหมายถึงว่าโชว์พลังเสียงของคริสติน่าซะเยอะนะครับแต่ว่าใครจะชอบก็แล้วแต่อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีดราม่ากันเรื่องของ
ค่ะ อืม
แอล จี บี ที คิว ที่เขาตัด
อ่า
แม่ทัพช้างจำได้ไหมเพราะว่ามู่หลานเนี่ยเธอต้องปลอมตัวไปเป็นนักรบชายปรากฏว่าดั้งเดิมเนี่ยแม่ทัพช้างดูเหมือนจะถูกใจมู่หลานในเวอร์ชันผู้ชายเพราะฉะนั้นตรงนี้เนื้อหาตรงนี้เขาตัดทิ้งไปไงก็เลยมีดราม่ากันด้วยอ่ะจะดราม่าไงก็แล้วแต่เอาเป็นว่าลองเปิดใจดูก็แล้วกันนะฮะวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
เป็นผู้ชายค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ อ่ะไปต่อที่เรื่องราวของการท่องเที่ยวช่วงนี้มีวันหยุดยาวกันเยอะเลยนะคะ
อืม
บางกอกแอร์เวย์สค่ะเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกัน
ครับ
อันนี้นะเอ็มอ่านเองแล้วก็อยากจะไปซื้อเองเลยพี่อู๋อันแรกใช่
ใช่เหรอเราอยากซื้อเหรอหรือเราอยากขอฟรีเอาดีๆ
<laughs> ก็อยากจะสนับสนุนด้วยนะคะเริ่มต้นที่
อ่า
สามพันเก้าร้อย บาทค่ะอันนี้แบ่งเป็นชุด
ฮะ
Domestic Pass นะคะ สามพันเก้าร้อย บาทสำหรับบินเที่ยวภายในประเทศนะคะ เส้นทางระหว่างกรุงเทพ เชียงใหม่ สุโขทัย ลำปาง แล้วก็ภูเก็ต
ครับ
แต่ถ้าใครอยากจะไปสมุยเราก็มีเหมือนกันสมุยพาสนั่นเองนะคะ
อืม
เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็คือระหว่างเกาะสมุยกรุงเทพภูเก็ต ราคาดังกล่าวนะรวมทุกอย่างแล้วก็คือรวมบัตรโดยสาร
โอ้โห
ค่าภาษีสนามบิน และค่าธรรมเนียมการออกบัตรโดยสารนะคะสำรองที่นั่งแล้วก็เดินทางได้ตั้งแต่ สาม กันยาคือเมื่อวานนี้จนถึง
ฮะ
สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ฟังไม่ผิดนะคะ ไม่ใช่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาปีนี้นะเราอยู่ยาวๆกันไปเลยถึงปีหน้านะ
ครับ แผนยาว
ใครที่สุดใครที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อซื้อได้ทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ก็ได้ bangkok air dot com slash flyer pass นั่นเองค่ะ
เออเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ลดโหดเหมือนโกดโควิดนะฮะ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนให้คนไทยไปเที่ยวกันในประเทศแล้วก็แน่นอนว่าเรายังมีสถานที่ที่แบบสวยงามเยอะมากที่คุณยังไม่ได้ดูโดยเฉพาะที่เกาะทางภาคใต้
อยากไปมากๆเลย ถ้ามีเวลาเดี๋ยวอาจจะต้องไปเที่ยวภาคใต้สักครั้งละ
ครับผมลางานระวังเสียรายได้นะฮะน้องเอมนะแต่ว่าคุณผู้ชมนะมีวันหยุดยาวต้องจัดแล้วล่ะนะครับอ่ะคืนนี้ชวนดูกันด้วยนะสำหรับกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะครับทุ่มครึ่งคุณจะได้พบกับนี่เลยเงาเสียงเก่งทัชยะนะครับแล้วก็พี่สังทองศรีใสนะฮะซึ่งจะมาเป็นตัวแทนของพี่สุเทพศรีใสนั่นเองนะครับผมเอ้ยขออภัยผมอ่านสลับพี่สุเทพศรีใสจะมาเป็นตัวแทนของพี่สังทองสิโอ้โห
<laughs> ค่ะ ค่ะ จะมาเป็นตัวแทน เพราะว่าพี่สังทองก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง
อ่านเมื่อกี้ขนลุกเลยนะ ใช
แต่ว่าเพลงพี่เขาก็ยังคงถูกขับร้องอยู่ค่ะ
่ ถูกต้องนะครับงานนี้ได้ตัวแทนผู้เข้าแข่งขันเนี่ยที่จะมาแปลงเพลงต้นฉบับนะฮะเป็นสองหนุ่มสุดฮานะฮะตัวแทนของหมู่บ้านอย่างคุณดาวขำมินแล้วก็พี่ป้องเหน่งเชิญยิ้มด้วยนะครับค่ำคืนนี้ติดตามชมได้ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ของเราทุ่มครึ่งนั่นเอง
ค่ะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของ Pop News Daily แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนใช้วันหยุดอย่างมีความสุขค่ะ
ฮะ ครับผมวันนี้อูเอไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันกับ Pop News วันเสาร์นะฮะไม่งดนะครับหกโมงเย็นสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ